กลับสวัสดีท่าน เอฟ ซี ท่านลูกค้าใจดีค่ะ ช่างอรัญทำอะไรคะเนี่ย
อายุหอบเต็นท์หนี
โอ้ไหนดูก่อน
อายุออกได้อยู่นี่ค่ะ
ถ่ายให้มันชัดๆสิโถร้านช่างอรัญ ไปกับพายุเลยเหรอคะเนี่ยน่าสงสารจังเลยเอายังยิ้มได้ไม่เห็นเป็นเดือดร้อนอะไรเลยนี่คะ อ๋อ อันนี้จะเปลี่ยนเหรอคะ จะเปลี่ยนผ้าใบเต็นท์เหรอคะเพราะว่าพายุ
เปลี่ยนด้วยมีดเล่มนี้
อ้าวพกมีดมาด้วย ขายไหมคะเล่มนี้
ขายค่ะ
โอ้ของเขาคมจริงๆขนาดผ้าเต็นท์เหนียวๆเขาก็ยัง ขาดได้ โอ้โห ใช้งานได้จริงนะคะเล่มนี้เท่าไหร่คะเนี่ยขายเท่าไหร่คะ
ขาย
นะครับ
ไหนโชว์ก่อน
เจ็ดค่ะ
จิ้งจกสองหาง
ต้องเร็วนี้ก่อนเดี๋ยวมีดตกใส่หัว
ที่จบ
จิ้งจกสองหาง
ที่จบสองค่ะค่ะ
นะครับ
กวางไปเรื่อยมันด้ามเขากวางไม่ใช่เหรอช่างรัน
<laughs>
ทำให้ดิฉันงงเลย
อ่าเล่มนี้หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท
ลดแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมพร้อมส่ง
พร้อมส่งพร้อมซองพร้อมส่งอ๋อค่ะ
นี่นะครับ นี่นะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทสนใจนะครับ
เห็นความคมแล้วนะคะ
ทักมาแล้ว มีเล่มเดียว
เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้นะคะมีเล่มเดียว
ใบยาวสาม
เหล็กอะไรคะเนี่ย
เหล็ก เอ็น หกเก้าห้า
อ๋อทิ้งผิว
ใบยาวสามนิ้ว
ค่ะ
ใบกว้างหนึ่งนิ้ว
ค่ะ
ด้ามยาวถึงปลายนิ้วสี่นิ้ว
ค่ะ
ยี่สิบหก
โอ้ยด้ามเป็นสิริมงคลอีกแล้วนะคะ
มาสวยมาก
ด้ามเป็นมหานิยมมหาเมตตามหานิยมอะนะคะใช่ไหมคะ
อ่า อ่าฮะ
โอเคเลยค่ะเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้นะคะ
สนใจทักมานะครับ
ค่ะ
อย่านานนะครับ
มีเล่มเดียว
อย่าลืมกดติดตามกดติดตาม
ถ้านานผมเอาป่าเต็นท์หมดนะ
<laughs> อ่าทำทดสอบความคมไปเรื่อยๆค่ะช่างรันคะ
กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์
เห็นนะคะเต็นท์เนี่ยเหนียวมากเลยนะคะ คมจริงๆของเขาคมจริงๆระวังนิ้วด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ ให้ช่องเราด้วยนะคะ
ระวังสายไฟด้วยนะคะช่างรันสายไฟยังไม่ออกนะคะ ค่ะเช่นเคยค่ะอย่าลืมนะคะอย่าลืมยังไงนะคะน้องหลิว
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ช่องเรานะคะ
ขอบคุณค่ะ